วิดีโอนี้ก็ตามที่คุณผู้ชมขอมาว่าอยากรู้ข้อมูลเกี่ยวกับ Little Nightmare Comic ฉบับปี สองพันสิบเจ็ด The Moof ก็มาจัดให้แล้วละครับ เริ่มต้นกันที่เล่มที่หนึ่งกันก่อนนะครับ เราจะได้เห็นภาพเหตุการณ์ที่ซิกต้องเผชิญหน้าหนึ่งใน Twin Chef เธอหนีมาได้จนได้พบกับเด็กๆคนอื่นๆที่ซ่อนตัวอยู่ภายในเดอะมอลล์ ข้อสังเกตตรงนี้ทำให้เรารู้ว่ายังมีเด็กอีกหลายคนที่รอดชีวิตนะครับ ทว่าเด็กเหล่านี้ก็ตั้งคำถามกับซิกว่าเธอมาที่นี่ได้ยังไง และเธอเห็นอะไรมาบ้าง จากนั้นภาพก็เหมือนจะ flashback กลับไปในช่วงที่ตัวเอกยังคงอยู่ในเมืองที่เต็มไปด้วยคนร่างท้วมมากมาย คือถ้าให้ตีความพวกเขาเหล่านี้ก็น่าจะเป็น The Guest หรือว่าแขกที่มากินอาหารบนเรือครับ กระทั่งในตอนนั้นเองที่ชายร่างสูงใหญ่ในชุดนักสืบก็ปรากฏตัว ซิกซ์ถูกพามายังเดอะมอลล์หลังจากนั้นครับ แต่ว่าข้อสังเกตของฉากนี้ก็คือคำบรรยายที่บอกว่าคุณกำลังตามหาเงามืดแต่กลับกลายเป็นว่าเงามืดเจอคุณเข้าซะก่อน โดยเงามืดหรือว่าชายปริศนาคนนี้ถูกเรียกว่า The Furry Man ครับ ภาพได้ตัดสลับมาในเหตุการณ์ที่ซิกได้เจอกับเด็กผู้ชายอีกคนที่คุยผ่านรั้วข้ามมา ตัวละครคนนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นเด็กที่เคยส่งอาหารให้กับซิกในเนื้อเรื่องภาคหลัก เด็กชายเอ่ยปากถามว่าสิ่งสุดท้ายที่เราจำได้คืออะไรช่วยบอกหน่อย และถ้าเธอไม่ยอมบอกเธออาจจะลืมเรื่องทั้งหมดไปเลยก็ได้นะ คำพูดเหล่านี้ทำให้เราได้เห็นว่าซิกนั้นได้ย้อนกลับไปเห็นเหตุการณ์ในตอนที่เธอเข้าไปในห้องพักของ The Janitor ที่ได้เจอกล่องดนตรี และเด็กสาวก็พยายามที่จะหนีออกมาครับ เราจะได้เห็นฉากทีวีที่เธอเปิดดึงดูดความสนใจของภารโรง ได้จดจำความหิวของตนเองที่เอามือกุมท้องเอาไว้ หรือว่าแม้แต่ซีนที่เด็กสาวถูกไล่ล่าจากกลุ่ม The Guest มากมาย ก่อนที่เธอจะกระโดดเกาะหลอดไฟข้ามมาอีกฝั่ง ทว่าในฉบับ comic กลับเป็นภาพที่เธอทำไม่สำเร็จ เด็กสาวคว้ามันเอาไว้ไม่ได้จนตกลงสู่เบื้องล่างในที่สุด คำบรรยายในซีนนี้บอกว่าสิ่งเหล่านั้นที่เธอพยายามหนี เธอจึงกระโดดลงไปในความมืดพร้อมกับความหวัง ทว่าความหวังก็ค่อยๆเลือนรางเฉกเช่นความทรงจำ มันหลุดมือเธอไปทิ้งเอาไว้แค่ความว่างเปล่า จะมีคงเอาไว้ก็แค่เรื่องเล่าเท่านั้น ว่าแต่หล่อนปิดบังอะไรเอาไว้ ซึ่งฉากนี้เราจะได้เห็นใบหน้าของ The Lady ปรากฏนะครับ ภาพจะค่อยๆซูมเข้าไปเรื่อยๆจนเราพบว่าภายในดวงตาของเธอก็คือความทรงจำของซิกซ์ที่กำลังโดยสารเรือมากับ Furry Man นั่นเอง คำบรรยายเล่าต่อว่าในตอนจบนั้นไม่มีทางหนี The Shadow หรือเงานั้นอยู่ใกล้เราเสมอเพื่อรอโอกาสที่จะพาเรามายังที่นี่ และเรื่องราวก็แสดงให้เห็นถึงเดอะมอลล์ในที่สุด คำพูดที่น่าสนใจของกลุ่มเด็กๆก็คือบางครั้งเธอก็เห็นมันมามากเกินไป ไม่เป็นไรหรอก บางทีเราอาจจะช่วยทำให้เธอจำได้ บางครั้งความทรงจำหลายๆอย่างก็ดีแล้วที่ทิ้งมันเอาไว้แบบนั้นและไม่ต้องนึกถึงมันอีกเลย จากนั้นเด็กคนหนึ่งในกลุ่มก็ได้เล่าเรื่องของตนเองให้ฟัง มันมีชื่อเรื่องว่า The Tale of the North Wind เรื่องราวโดยสรุปนั้นพูดถึงเด็กสองคนที่ต้องหลบหนีจากการไล่ตามของ The North Wind มาอย่างยาวนาน เท่าที่ผมสังเกตนะครับตัวตนของปีศาจลมเหนือนั้นเหมือนจะเป็นพลังงาน หรือว่ามวลบางอย่างที่สามารถสื่อสารกับเราได้ครับหมอนี่มีพลังในแง่ของการทำลายและก็สร้างภาพลวงตา กระทั่งเด็กทั้งสองไปซ่อนตัวอยู่ในอาคารยุ้งฉางแห่งหนึ่งทว่าศัตรูก็เข้าประชิดมาจนได้ The North Wind นั้นพูดจาหว่านล้อมและหลอกล่อให้เด็กคนพี่ออกมาครับ กระทั่งความจริงก็ได้เปิดเผยว่าน้องสาวที่ติดตามมาด้วยนั้นเป็นตัวปลอม เพราะว่าน้องของเขาได้ถูก The North Wind จับตัวไปนานมากๆแล้ว วินาทีนั้นที่มือปริศนาโผล่มาช่วยเด็กชายเอาไว้จากด้านหลัง ซึ่งเขาก็คือเฟอร์รี่แมนนั่นเอง และนี่ก็คงจะเป็นเหตุผลที่ทำให้เด็กคนนี้เดินทางจนมาถึงเดอะมอลล์ในที่สุด เรื่องราวในเล่มที่หนึ่งก็จบเอาไว้ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เล่มสองนั้นได้เล่าต่อว่าซิกนั้นยังอยู่กับกลุ่มเด็กแก๊งเดิมครับ ทว่าคราวนี้เธอกลับมาจากห้องของภารโรงพร้อมกับ music box อันนึง พวกเขาเปิดดูก็พบว่ามันมีกระจกติดอยู่ด้านใน ซึ่งข้อสังเกตก็คือเงาสะท้อนในกระจกเพิ่มมาอีกหนึ่งคนนะครับ วินาทีนั้นร่างร่างหนึ่งก็ปรากฏตัวออกมาจากกระจก และเธอเป็นเด็กหลังค่อมที่ต้องเอาผ้ามาคลุมปิดบังร่างกายเอาไว้ เด็กคนนี้ผมขอเรียกว่าส้มก็แล้วกันนะครับ คือน้องส้มนั้นมีอดีตที่เป็นปมเรื่องความกล้ากับความกลัวอยู่ เธอเล่าว่าก่อนที่จะมาที่นี่เธอกับเพื่อนอีกสามคนได้ไปเที่ยวบ้านร้างด้วยกัน ในนั้นทุกคนได้เจอกับกระจกบานใหญ่หลายบาน ทีนี้เพื่อนแต่ละคนก็ลองไปยืนหน้ากระจกพร้อมกับได้เห็นว่าตนเองในกระจกนั้นเป็นตัวตนที่แต่ละคนอยากเป็น คนหนึ่งอยากตัวสูงเพราะว่าจะได้หยิบของสูงๆ ได้ช่วยลูกแมวที่ติดอยู่บนต้นไม้ได้เล่นกับเด็กๆ อีกคนก็อยากตัวใหญ่ทรงพลัง ส่วนอีกคนก็อยากให้ตัวเองแยกออกเป็นสองร่างติดกันนะครับ เวลาทำอะไรจะได้มีคนช่วยเยอะๆ ประเด็นก็คือน้องส้มนั้นจับความผิดปกติบางอย่างได้ครับ เธอก็เลยเลือกที่จะไม่มองกระจก ซึ่งความแปลกประหลาดก็เกิดขึ้นจริงๆ เมื่อเด็กทั้งสามคนก่อนหน้านี้เกิดสลับร่างกับคนในกระจกซะงั้น จากนั้นร่างตัวประหลาดที่เหมือนกับคนแต่ไร้ศีรษะก็ปล่อยพลังบางอย่างมาลากเด็กพวกนี้เข้าไป พวกเขาที่เหลือกันแค่สามคนจึงหาทางสู้จากไอเดียของน้องส้มว่าจะเรียงกระจกใหม่ ให้ปีศาจตนนั้นปรากฏแล้วก็หาจังหวะทำลายกระจกในทีเดียว โดยมีน้องส้มเป็นตัวล่อเอาไว้นะครับ แผนการทั้งหมดดูเหมือนจะราบรื่นไปตามที่คิดเอาไว้ เด็กทั้งสองคนรอดมาได้ แต่ดูเหมือนว่าร่างของน้องส้มจะสลับกับตัวตนในกระจก นั่นทำให้เธอติดอยู่ในสภาพนี้ไปตลอดกาล เพราะว่าปีศาจตนนั้นก็ได้ตายไปแล้ว ไม่สามารถใช้วิธีคืนร่างแบบเพื่อนของเธอได้อีก ในขณะเดียวกันเพื่อนที่รอดไปได้ก็สัญญาว่าจะกลับมาช่วย แต่ว่าพวกเขาก็ไม่ได้ปรากฏตัวอีกเลยนะครับ กระทั่งเฟอร์รี่แมนมาเยือนเขาก็ได้พาน้องส้มมายังเดอะมอลล์แบบเดียวกับเด็กคนอื่นๆ ข้อสังเกตก็คือฉากที่จูงมือเข้าสู่ความมืดนั้นมีตัวละครอีกสองคนเพิ่มเข้ามานะครับ คนกลางผมไม่แน่ใจว่าเป็นใครนะ แต่ว่ามวลสารฝั่งขวาน่าจะเป็น The North Wind เรื่องราวในเล่มนี้จบลงด้วยการแยกจากไปอีกครั้งของ Six พร้อมกับใบหน้าของ The Lady ที่ปรากฏแนบมาด้วยนะครับ และนี่ก็คือเรื่องราวทั้งหมดใน Little Nightmare Comic ทั้งสองเล่มครับ คุณผู้ชมคิดเห็นยังไง หรือว่ามีทฤษฎีมีการตีความเชื่อมโยงกับเนื้อเรื่องในเกมยังไงบ้างก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันนะ แต่ว่าส่วนตัวผมเชื่ออย่างหนึ่งว่า Six ใน comic ที่อยู่กับเด็กคนอื่นๆอาจจะเป็น Six ที่เอาชนะ The Lady ได้แล้ว เพราะดูเหมือนว่าเธอจะมีความทรงจำหลายๆอย่างจากในเกมบันทึกเอาไว้ นอกจากนั้นเกี่ยวกับ Furry Man The North Wind กับชายปริศนาอีกคน ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่า พวกเขาจะถูกเอามาขยายความให้ฟังอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ต้องรอดูกันอีกทีนะครับ เอาละสุดท้ายก่อนจากกันไปก็ฝากเหมือนเดิมนะครับสำหรับ Advice ศูนย์จำหน่ายอุปกรณ์ ไอ ที ทั้งคอมพิวเตอร์โน้ตบุ๊กการ์ดจอมอนิเตอร์และก็อื่นๆอีกมากมายเลยครับ โดยตั้งแต่วันนี้จนถึงสิ้นเดือนกุมภาพันธ์คุณผู้ชมที่สั่งซื้อสินค้าจาก advice dot co dot th สามารถใช้โค้ด เอ เอ็ม ดับเบิลยู โอ เอฟ เพื่อเป็นส่วนลดได้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยนะ นึกถึง ไอ ที นึกถึง Advice จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียวครับ สุดท้ายวิดีโอนี้ผมลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ